โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Power Amp รุ่น สองพันสี่ นะครับ สองพันสี่ เอส นะครับ นะครับ ก็จะเป็นหน้าคลาวนะครับ ตัวนี้ก็ได้ความอลังการนะครับ ความสวยนะครับ นะครับ ถ้าใครสั่งหน้านี้ก็ต่อไปก็จะได้เป็นโลโก้แบบนี้ละนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Full Bridge นะนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงนะครับ เรา อัปเดตหม้อแปลงใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างหม้อแปลงให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็คือ อ่า เราจะเพิ่มเติมใหม่ก็คือเพิ่มเติมตรงหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง นะครับ หม้อแปลงแล้วก็จะเพิ่มเป็นลวดใหญ่ขึ้น แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็วงจรนะครับ ก็จะเป็น full bridge เลยนะครับ sink ก็จะเป็น sink สี่นิ้วนะครับ เป็น sink เดี่ยวแบบนี้นะครับ จะเป็นสี่นิ้วนะครับ นะครับ พัดลมยี่ห้อดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เทอร์โบนะ จะเป็นยี่ห้อนี้ อ่า ยี่ห้อนี้ผมบอกเลยว่าราคาสูงมากนะครับ นะ ผมจะเน้นเป็นยี่ห้อนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พัดลมนะ นะครับ วงจรนะครับ เป็น full bridge นะครับ ก็ด้านหลังก็จะมี balance ให้นะครับ นี่ balance parallel นะครับ ส่วน capacitor ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ใช้แปดลูกก็เหลือเฟือแล้วนะครับ match กับ สเปค สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ จะมีซอสสตาร์ท สามสิบ แอมป์ให้นะครับ ก็จะ match กับหม้อแปลงเลยนะครับนะครับ ปีนี้ผมก็จะไล่อัปเดตแต่ละรุ่นขึ้นนะครับ ว่ามันจะเพิ่มเติมตรงไหนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็บางอย่างก็ยังใช้แบบเดิมอยู่อย่างเช่นคาปานะครับแปด แปดลูกนะครับ เห็นไหม นะครับ แต่จะเน้นเป็นยี่ห้อซัมวานะครับ ซัมวาหรือซัมวานะครับ ตัวนี้หมื่นไมโครร้อยโวลต์นะครับแปดลูกนะครับ แล้วก็ ซิงค์ ซิงค์เดี่ยวนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ขนาดทรานซิสเตอร์ output ตัวนี้ ข้อละสิบสองคู่นะครับ แถวละสิบสองตัวนะ ด้านล่างก็จะมีอีกนะครับ เท่ากับเครื่องนี้ก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คู่นะครับ สองข้างก็สี่สิบแปดตัวนะครับ ถ้าคิดเป็นตัวนะ ก็จะตามสเปค สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ หม้อแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ย นะครับ มันก็จะลูกใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ หลังๆเนี่ยผมจะ เน้นเป็นหม้อแปลงสั่งทำพิเศษทุกรุ่นเลยนะครับ นะครับ ตั้งแต่ สองพัน วัตต์ขึ้นนะครับ สองพัน วัตต์ยัน แปดพัน วัตต์นะครับ ตอนนี้นะ ที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็จะยังใช้สเปคหม้อแปลงตลาดทั่วไปอยู่นะครับ ก็หม้อแปลงตลาดก็ดีนะครับ ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าของตลาดไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นสไตล์ของเรา เราจะต้องสั่งทำพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหม้อแปลงนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ พอเราลงกล่องอย่างนี้มันจะดูเหมือนเตี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันลูกใหญ่มากนะนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องสี่นิ้วนะครับ สูงสี่นิ้ว ลึกยี่สิบนิ้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหม้อแปลง ตัวที่เพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ พอโรงงานส่งมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะ มาทำสีนี้ นะครับ มาหุ้มสีนี้อีกทีนึงนะครับ ให้มันเป็นสไตล์ของผมนะครับ เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสองรุ่นนะครับ มันจะมีรุ่น อ่า อ่า อีกรุ่นใหญ่ๆมันจะเป็น อี ไอ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงครับ อันนี้จะเป็นสองรุ่นนะ รุ่นที่ว่า ฮิตๆในตอนนี้ แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าสองรุ่นนี้มันมันไปคู่กันตลอดนะครับ จะเป็นรุ่น สามพัน วัตต์ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ นี่นะครับ ให้ดูเลยนะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น สามพัน กับรุ่น สองพันสี่ร้อย นะครับ เป็นรุ่นฮิตๆที่ นิยมกันมากนะครับสำหรับของผมนะ นะครับ เพราะว่าราคามันไม่สูงมากแล้วก็คุณภาพ แน่นๆนะครับ อันนี้โม้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองดูกัน นะครับ ลองดูกันเอาเองเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง สองพันสี่ร้อย นะ รุ่น สองพันสี่ร้อย เอส จะเป็นหม้อตัวนี้ เห็นไหมครับ แกน ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สามพัน ก็จะ เหล็กเยอะขึ้นหนาขึ้นนะครับ อันนี้ก็ตามสเปค แต่ละรุ่นไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันสี่ร้อย นะครับ หรือว่า สองพันสี่ร้อย เอส ดู ดูทองแดงนะครับ ให้ดูทองแดงนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชมชมชมโนนนะครับ เส้นเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว อ่า สองพันสี่ เอส นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แต่พอลงกล่องแล้วก็อาจจะดูเหมือนเล็กนะครับ แต่จริงๆไม่เล็กนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นหม้อ สองพันสี่ เอส นะครับ นะครับ ที่ลงรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่น สามพัน เอส นะครับ เห็นไหมตัว สามพัน เอส มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็หนาขึ้นนะครับ ก็ มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะครับกำลังวัตต์มันต่างกันเยอะอยู่นะนะครับ นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูหน่อย ว่าทองแดงมันใหญ่ขนาดไหน เห็นไหมครับ โอ้พระเจ้านะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามพัน เอส ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว สองพันสี่ เอส เห็นไหม นะครับ ก็ทองแดงก็ใหญ่เหมือนกันเพียงแต่ว่า รอบพันมันก็จะ ลดลงกว่าตัวนี้ก็ตามสเปคของ สองพันสี่ กับ สามพัน นะครับ มันต้องต่างกันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มันจะมีรุ่น สองพัน อีก เดี๋ยวผมไปยกมาให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่านะครับ รุ่น สองพัน มาแล้ว ตัวนี้จะเป็นหม้อตัว อ่าที่ทำ สองพัน วัตต์เห็นไหม ตัวนี้ก็ทองแดงก็ <laughs> ฮ่า นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกรุ่นที่ผมทำนะครับ power amp จากผมในปีนี้นะครับ ตั้งแต่ สองพัน วัตต์ขึ้นเนี่ย ผมจะ อ่า เป็นหม้อแปลง ที่ผมสั่งโรงงานทำพิเศษให้ทุกรุ่นนะครับ นะครับ ก็คือพิเศษก็คือ อ่า ลูกค้าจะได้สเปคตามที่ผมตั้งไว้ทุกรุ่นนะครับ ก็คืออย่างเช่น สอง สองพัน วัตต์ลูกค้าก็จะได้แบบนี้ทุกตัวนะครับ ลูกค้าสั่งนะ จะได้แบบนี้ทุกตัวนะครับ ถ้าเป็น สามพัน ก็จะได้แบบนี้ทุกตัว นะครับ สองพันสี่ร้อย ก็จะได้แบบนี้ทุกตัวนะครับ ก็คือได้มาตรฐานเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันทุกตัวนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ ที่ลูกค้าสั่งจะได้แบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ก็จะมี สองพัน สองพันสี่ร้อย เห็นไหมต่างกันเยอะนะ นะครับ <laughs> ความใหญ่นะครับต่างกันนะครับ อันนี้ สองพัน สองพันสี่ร้อย สามพัน นะครับ แล้วมันจะมี สี่พัน อีก เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือ สี่พัน เนี่ย หม้อ สี่พัน มันจะเป็น อี ไอ นะครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน มันจะเป็น อี ไอ นะครับ เป็นหม้อสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนั้นก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ลูกค้าจะได้แบบไหนก็สั่งได้นะครับ นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเข้าเรื่องแค่ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปค่อยไปรุ่นอื่นนะครับ นะครับ ตัวนี้ อ่าจะมีตั้งแต่หน้าคราวแล้วก็หน้า หน้าดำก็มีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเราอยากจะได้หน้าไหนก็สั่งได้นะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งก็จะได้ไส้ในแบบนี้ทุกเจ้าเลยนะครับ ถ้าเป็นสเปค สองพันสี่ร้อย นะ ผมจะไม่เพิ่มเติม ผมจะไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะผมจะยึดเป็นมาตรฐานก็คือให้มันเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ที่ออกไปนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งตัว สองพันสี่ร้อย นะ นะครับ จะเป็นฟูลบิดนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ราคานี้ก็ ลูกค้าสั่งทำนะครับ ลูกค้าก็จะต้องโอนมัดจำผมก่อน แล้วก็ที่เหลือนะครับ ลูกค้าโอนวันงานพร้อมส่งนะครับ ก็คือวันที่ผมแจ้งว่างานพร้อมส่งแล้ว ลูกค้าก็จะต้องโอนที่เหลือมาให้ผมนะครับ นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่เคยสั่งของจากผมนะครับ หรือว่า ไม่ไม่มั่นใจนั่นแหละนะครับ ในการโอนก็ลองไปเช็คเครดิตหน้าเฟซผมได้นะครับ ผมมีตัวตนจริงนะครับ ลูกค้า ลองไปเช็คเครดิตได้นะครับว่า ชัวร์ไหมนะครับสั่งโอนเงินแล้วจะได้ของไหมอะไรเงี้ยก็ลองไปดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านก็ไม่ต้องโอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ ไฟมันจะสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ นี่ เห็นไหม พอเปิดเครื่องขึ้นปุ๊บเนี่ย ไฟโลโก้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวอ่อนนะ นะครับสวยๆเลย ไฟ standby ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้ไฟ protect ก็จะเป็น สีเขียวเขียวอ่อนนะครับ นะครับพัดลมก็ไม่ดังมากนะครับกำลังกำลังดีเลยนะครับ ปิดฝาปิดอะไรก็ จะไม่ดังมากเพราะว่ามันไม่ใช่เทอร์โบนะครับ แต่ก็แรงนะครับตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อยี่ห้อดีเลยนะครับ นะครับ อะไรทุกชิ้นก็ลองเช็คราคาได้นะครับ ว่ามันยังไงนะครับ ลองดูได้นะครับ นี่อย่างเช่นพัดลมนี่ก็ตัวนึงก็ น่าจะเกือบร้อยอยู่นะนะครับ แล้วก็สายนะครับ ผมเน้นเป็นยี่ห้อนี้เลยเห็นไหม ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็เบอร์สองคูณสามคูณสองจุดห้าเลยนะครับ แล้วก็หัวปลั๊ก นี่เห็นไหม นะครับอย่างดีให้เลยนะครับ ปิดก่อนนะครับ เสียงดังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเป็นหน้าดำมากแล้วก็เป็นหน้าของผมเองมากนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ ส่วนภายในก็จะแบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับไส้ในจะได้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะนะครับ ถ้าเป็นรุ่น สองพันสี่ นะครับ นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สนใจก็สั่งทำได้นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ลูกค้าเจ้านี้ก็ สั่งน่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า วันเองนะครับ ก็ได้ของแล้วนะครับ วันนี้ก็พร้อมส่งแล้วนะครับ ลูกค้าก็โอนเงินมาครบเต็มจำนวนเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ วันนี้ผมก็จะแพ็คแล้วก็จะจะส่งให้ลูกค้านะครับ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะได้สเปคแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้หน้าแบบนี้ อยากจะได้หน้าแบบอื่นก็สั่งได้นะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ หม้อแปลงที่มาจากโรงงานนะครับ พอมาถึงเราปุ๊บก่อนลงกล่องผมก็จะห่อ ให้มันเป็นสไตล์สีเขียวนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะสั่งทำรุ่นอื่น หรือว่าอยากจะสั่งอยากจะสอบถามรุ่นอื่นก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ผมขึ้นไว้ตรงหน้าจอนี่เลยนะครับ สามารถแอดไลน์หรือว่าจะทักเฟซผมมาก็ได้นะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับ